ค่ะ วันนี้เราก็มาเจอสสคนหนึ่งสสแปลว่าอะไรอ่าสวัสดีค่ะท่านสส
<laughs>
สสนี่ก็คือ
เสียสละอ่า
อ่าเสียสละค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ที่ว่าเสียสละเพราะว่าเรามาทำไข้ที่นี่แล้วก็บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของน้อง แล้วก็เสียสละทั้งสถานที่แล้วก็แรงงานแรงกายเพื่อจะให้ช่วยเหลือพี่น้องศูนย์บาท
ศูนย์บาท
รักษาทุกโรคแล้วก็ฟรีเพื่อจะให้ความรู้คนอ่ะ
รักษาทุกโรค ครับ
ไหนลองเปิดใจสสหน่อยสิคะสสคนใหม่ค่ะ
เปิดใจ
<laughs> งานท่านงานการเมืองนี่รู้สึกยังไง งานการเมืองแบบโลกุตระเนี่ยค่ะ
การการเมืองโลกุตระเราก็เห็นว่า เดี๋ยวยุคนี้ก็เป็นการการเมืองที่ต้องใช้ปัญญามากนะครับในการบริหารบ้านเมือง ก็เห็นได้ว่าถ้าเราก็ยุคสมัยนี้ถ้าเราใช้งบประมาณในการบริหารบ้านเมืองโดยสิ้นเปลืองมันก็จะทำให้บริหารด้านเพียงแต่วัตถุครับไม่ได้บริหารด้านใจก็ทำให้ให้ สิ่งต่างๆก้าวหน้าแต่ว่าคนถ้าคนไม่รู้จักการลดกิเลสก็จะทำให้คนไม่มีความรู้จักพอครับ ถ้าคนไม่รู้จักการหยุดการพอก็จะทำให้คนอยากได้เดี๋ยวก็ไม่พอใจอย่างนี้เดี๋ยวก็ไม่ทำแบบนั้นไม่พอใจก็เลยเห็นได้ว่า สุดท้ายแล้วสิ่งที่ อยู่ใกล้ตัวที่สุดก็คือในใจเราครับสามารถทำได้โดยการกลับมาย้อนลองดูว่าการเสียสละเพื่อผู้อื่นอย่างแรกเลยเราก็ต้องมาลดละเลิกก่อนสิ่งที่เกินความจำเป็นลดละอบายมุข ลดละสิ่งที่ไม่ไม่แล้วก็นำนำตัวมาปฏิบัตินำตัวมาเสียสละอย่างเงี้ยครับและเห็นความต่างว่าระหว่างเราอยู่แบบเอออยู่กับอยู่กับอยู่บ้านอย่างนี้แล้วก็มาอยู่กับหมู่อย่างเงี้ยอะไรที่มันรู้สึกว่ามันสามารถที่จะนี่ได้มากกว่าครับก็เลยรู้สึกว่า
มาอยู่มากินธรรมชาติ
กินกินธรรมชาติครับ
ไม่เบียดเบียนธรรมชาติมาก
ครับ
ปลูกผักก็ปลูกผักไร้สารพิษ
ใช่ใช่
แล้วเอาผักที่กินก็มาปลูกมาปลูกที่ก็มากิน
ใช่
นี่ก็คือไม่เบียดเบียนธรรมชาติด้วยอืม
ใช่ใช่ก็เป็นเป็นซอส
แล้วก็เสร็จก็แบ่งปันให้คนอื่นกินด้วย
แบ่งปันให้คนอื่นกินด้วย
เป็นสสตัวจริงนะเนี่ย
เป็นสสตัวจริงเลยครับ
<laughs> สส
เสียสละตัวจริงเลยครับก็คือมันไม่มีความโลภก็มาให้สู่ตัวเองครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็คือว่าคนจะสอนว่าเอ้ย ได้กำไรทำอย่างนี้ทำแบบอะไรครับว่าเปิดผมผมเปิดร้านค้า โดยทั่วไปแล้วถ้าสมมติว่าเราไปเรียนผมเรียนอยู่ข้างนอกก็คือว่าเราต้องได้กำไรใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องทำยังไงก็ได้ให้กอบโกยมาให้มากที่สุด
อ๋อ
ได้เงินมาได้มากที่สุด
นี่นี่คือทางนั้นก็ขาดทุนคือกำไรของน้องนะสิ
ใช่ครับแต่คำนี้เรามาขาดทุนเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ดี
อ้าว
<laughs> วันนี้มาขาดทุนอะไรดี <laughs> คือ
<laughs>
พยายามที่จะขาดทุนน่ะก็ชุดเรื่องชุดความคิดนี้ไม่เคยได้คิดมาก่อนจนมาพบกับพรรคสัมมาธิปไตยอะคือเปลี่ยนความคิดใหม่เลยว่าอ๋อเราโดนปลูกฝังว่าเราต้องได้กำไรแต่ถามว่ากำไรนั้นมัน
อ๋อค่ะ
มันทำให้เรายิ่งกอบโกยมีเข้ามาเงินให้มันเงินมาตัวเองให้มากๆครับแล้วยิ่งแบบก็ไม่ได้มีทั้งอัตตามีทั้งความอยากได้มีทั้งอะไรแล้วก็ไม่ได้แบ่งปันเลยครับ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอัตตานี่คืออะไรอ่ะ
อัตตาคือ ความใหญ่ความโตความอยากได้อยากมีจิตวิญญาณ
ในจิตวิญญาณเราอ๋อค่ะ
จิตวิญญาณที่เรา
ไอเห็นแก่ตัวที่เขามากอบโกยเป็นสร้างเป็นตัวตนขึ้นมานี่คืออัตตาทั้งหมดเลยคะ
เห็นแก่ตัว ใช่ ใช่ใช่อัตตาทั้งหมดครับ
อืม
ซึ่งนี่ตอนนี้เป็นตัวร้ายมากครับถ้าคนไม่ได้ลดแล้วไปทำในงานการเมืองอ่ะ มันจะทำให้คนเกิดความโกงได้ ครับ
ที่ที่มันเสียหายทั้งประเทศที่มันโกงโกงจนล่มล่มตุบยมอยู่เนี่ยตรงเนี้ยนี่ใช่อ๋อเพราะอัตราเนี่ย
ใช่ใช่อยู่จุดเดียวเลยอัตราความเยอะ
อ๋อค่ะเข้าใจแล้ว
อย่างอย่างลำโตครับ
ท่านก็เป็นสสตัวจริงนะสิท่านแสงสว่างบ้านแสงสว่างเฮลมาร์กก็คือ
ใช่ เอลมา
เป็นทำธุระบุญ
ทำธุระบุญ
เพื่อจะช่วยคน
ครับ
โอเคค่ะโอ้เจอคนแบบนี้หายากนะคะในสังคมแล้วก็ยังวัยรุ่นอยู่ด้วยยังเด็กอยู่ด้วย
ครับ
ก็ได้เห็นธรรมะก็จะทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีคนแบบนี้ทั้งประเทศนะประเทศไทยเราศรีวิไลแน่นอนเจริญแน่นอนเลยค่ะอืม
ใช่ใช่ครับ ยิ่งมามากันเยอะๆนะครับจะได้ <laughs> ช่วยกันประเทศได้พาเจริญความว่าเสียสละจริงๆก็คือแบบนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากเลยครับสาธุครับ
ขอบคุณครับ